สวัสดีครับแฟนมวยครับวันนี้เราก็จะมาเช็คฟิตตะวันฉายนะครับก่อนที่จะเจอกับมาซาอากินะครับในการชิงแชมป์โลกนะครับกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทเฉพาะกาลนะครับเพื่อที่จะต่อยอดนะครับใครชนะในไฟต์นี้ก็จะไปเจอกับแชมป์โลกตัวจริงอย่างซุปเปอร์บอนนะครับซึ่งไฟต์นี้นะครับตะวันฉายเองนะครับก่อนในกติกาคิกบ็อกซิ่งแน่นอนนะครับว่ายังเป็นรองมาซาอากินะครับในรายการ ONE นี้ตะวันฉายชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งมาแล้วสองไฟต์นะครับโดยการชนะน็อกดาวิดคีเรียและก็ชนะคะแนนโจณัฐวุฒินะครับและไฟต์นี้นะครับเป็นไฟต์ที่สามนะครับดูว่าตะวันฉายนี่มีอะไรนะครับที่ต้องปรับเพิ่มเติมหรือเสริมเพื่อที่จะมาเจอกับมาซากินะครับเราก็มาดูการฟิตซ้อมของตะวันฉายนะครับ
มันง่ายนะ
เราก็ได้เห็นการฟิตซ้อมของตะวันฉายไปแล้วนะครับ ไฟต์นี้นี่ก็เน้นหมัดเป็นพิเศษนะครับ ไฟต์ที่แล้วนี่ป้องกันแชมป์โลกในกติกามวยไทยนี่ก็น็อกซุปเปอร์บอนด้วยหมัดนะครับ ไฟต์นี้ตะวันฉายเองนะครับก็น่าจะใช้หมัดเป็นทีเด็ดนะครับ เพื่อเจอกับมาซาอากินะครับ เราก็รอดูนะครับว่าคู่นี้นะครับเกมจะจบแบบไหนนะครับ ใครจะเป็นแชมป์นะครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้นะครับศึก ONE หนึ่งเจ็ดสอง ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับรายการใหญ่นะครับ รายการนี้มีทั้งตะวันฉายซุปเปอร์เล็กและก็รถถังนะครับก็ร่วมรายการเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นรายการยิ่งใหญ่นะครับ คู่นี้แฟนมวยรักใครชอบใครก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นได้นะครับ ก็หากมีข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับ เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจทีมงานเราด้วยนะครับผมครับ อย่าลืมนะครับเช็คผลการแข่งขันตารางการแข่งขันข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเพิ่มเพื่อนแอดไลน์มาที่ แอท พี วาย สอง สี่ นะครับฝากไว้ด้วยครับ